เลขดับล่างเทพบันลือสูตรขั้นเทพ และสูตร2ตัวล่างแม่นๆงวดนี้ห้ามพลาด คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูใบแรกนะครับ เลขไม่มาล่างนะครับ ของจานเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะครับ งวดที่แล้วจานให้ดับล่าง4นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกล่าง83นะครับงวดที่แล้วตามกันต่อนะครับงวดนี้ จานเทพบรรลือนะครับ ให้เลขนี้นะครับไม่มาล่างนะครับงวดนี้ให้เลข0นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับดับ0นะครับงวดนี้ของจานเทพบรรลือ มาดูอีกใบนะครับ เลขดับล่างนะครับของจานเทพบรรลือนะครับงวดที่แล้วจานให้ดับล่าง0แล้วก็4ดับผ่านนะครับหวยออกล่างงวดที่แล้วออก83ตามกันต่อนะครับวันนี้จานเทพบรรลือให้ดับล่างงวดนี้ให้ดับ0ดับ2ดับ3นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับเลขดับ0ดับ2ดับ3นะครับของจานเทพบรรลือนะครับวันนี้ มาดูอีกใบนะครับเลขดับล่างนะครับสายแข็งนะครับของจานเทพบรรลือนะครับอีกใบนะครับ สูตรนี้นะครับจานให้ดับ ล่างงวดที่แล้วให้ดับล่าง7นะครับดับผ่านนะครับหวยออกล่าง83ตามกันต่อนะครับงวดนี้จานเทพบรรลือนะครับให้ดับล่าง4นะครับงวดนี้ ตามสถิติย้อนหลังนะครับสูตรนี้หลุดแค่งวดเดียวเองนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับเลขดับล่างนะครับของแอดสตางค์นะครับ สูตรนี้นะครับของอาจารย์แอดสตางค์ก็เดินดีนะครับ ยังไม่หลุดนะครับงวดที่แล้ว หวยออกล่าง83นะครับอาจารย์ให้ดับ0ดับผ่านนะครับงวดที่แล้วตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์แอดสตางค์นะครับ ให้ดับล่าง1นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง1นะครับของแอดสตางค์ มาดูแนวทางเลขดับล่างนะครับของอาจารย์ปอตาปีนะครับหรือทีมงานกลุ่มนักเลงหวยนะครับ งวดนี้นะครับ อาจารย์ให้ดับล่างหม่อมถนัดดับให้ดับล่าง0นะครับ แล้วก็ให้ดับล่างเสียดำนะครับให้ดับล่าง1นะครับงวดนี้ของอาจารย์ปอตาปีนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับล่าง0ดับล่าง1นะครับ ของอาจารย์ปอตาปีนะครับทีมงานกลุ่มนักเลงหวยนะครับงวดนี้ มาดูสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่าง83นะครับอาจารย์ให้38นะครับเข้าล่างนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับวันนี้ อาจารย์เทพบรรลือนะครับให้2ตัวล่างมานะครับงวดนี้15นะครับ16 17 18 19 75 76 78 79 85 86 89 65 95นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์เทพบรรลือนะครับ อย่าลืมตัวกลับด้วยนะครับ51 61 71 81 91 57 67 87 97 58 68 98 56 59นะครับอย่าลืมตัวกลับด้วยนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูอีกใบนะครับสูตร2ตัวบนแม่นๆนะครับของจารย์เทพลือนะครับงวดนี้นะครับจารย์ให้ เลขชนมานะครับงวดนี้นะครับสูตรนี้ให้ชนเลข5นะครับงวดนี้ แล้วก็ให้2ตัวบนมานะครับ71 81 91 73 83 93 74 84 94 75 85แล้วก็95นะครับจารย์ให้2ตัวบนนะครับ ถ้ากลับด้วยก็จะได้7 1 7 1 8 1 9 3 7 3 8 3 9 4 7 4 8 4 9 5 7 5 8แล้วก็59นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับสูตร2ตัวบนแม่นๆนะครับของอาจารย์เทพบรรลือ สูตรขั้นเทพ มาดูแนวทางสูตรบนล่างแม่นๆนะครับ ของจานแมงปอนะครับ งวดนี้นะครับจานแมงปอให้3ตัวบนมานะครับงวดนี้317 307 397 417 497แล้วก็428นะครับจานให้3ตัวบนนะครับงวดนี้ มาดู2ตัวบนล่างแม่นๆนะครับ ของอาจารย์แมงปอนะครับ งวดนี้อาจารย์แมงปอให้2ตัวบนล่างมา07 17 27 97 95 94 29 28แล้วก็50นะครับ จานให้ดับล่างนะครับวันนี้ของอาจารย์แมงปอให้ดับล่าง4นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับล่าง8นะครับหลุดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของจานแมงปอ งวดนี้นะครับจานให้เน้นที่ดอกจันนะครับ มาดูอีกใบนะครับ สูตรบนล่างแม่นๆนะครับ ของอาจารย์พนัชกรนะครับ งวดนี้นะครับอาจารย์ให้ วิ่งบนล่างนะครับ9แล้วก็8นะครับอาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับงวดนี้7 3 8 2 9 5 1 4 9 2 8 1นะครับอาจารย์ให้3ตัวบนนะครับ ถ้าตัดเล่น2ตัวบนล่างนะครับก็จะได้นะครับ38 95 49แล้วก็81นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนล่างมันแม่นนะครับงวดนี้ ของแอดพนัชกรนะครับ มาดูอีกใบนะครับเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์พารวยนะครับงวดนี้นะครับเจ๊ฟองเบียร์นะครับให้ เด่นบนล่างนะครับ8นะครับ แล้วก็ให้2ตัวบนล่างมานะครับงวดนี้81 86 88เจ๊ฟองเบียร์นะครับให้เม็ดเดียวนะครับงวดนี้87นะครับแล้วก็ให้3ตัวบนมานะครับชุดเดียว587เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบนะครับ แนวทางนะครับเลขเด็ดนะครับแม่นๆนะครับของหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับงวดที่แล้วนะครับแม่น้ำหนึ่งให้35นะครับเข้าบนนะครับงวดที่แล้วเข้า35นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้แม่น้ำหนึ่งนะครับให้3ตัวบนมานะครับงวดนี้ชุดเดียวนะครับ2 3 1นะครับแล้วก็ให้2ตัวบนล่างมานะครับงวดนี้2 3 2 0 2 9นะครับ ถ้าตัดเล่นนะครับก็จะได้31นะครับมาอีกตัวนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับหวยเลขเด็ดนะครับของแม่น้ำหนึ่งแม่นๆนะครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ